สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ กินกาแฟนำกันค่ะ เพื่อนๆ ก็สบายดีทุกบ้านทุกครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ทุกคนว่างั้นเถอะ ผู้ใดมีเวลาก็มาค่ะ กาแฟดำมื้อใหม่ ตอนเช้าๆ ทางยุโรปเด้อจ้ะเด้อ บรรยากาศข้างนอกก็มืดค่ะ มืดตื้อเลย มืดตื้อแล้วก็ฝนสิตกมืดมื้อ ถ้าว่ามื้อเหลือแดดออกก็เป็นบรรยากาศสดชื่น คันมื้อเหลืออันมืดๆ อากาศอึมครึมเนาะค่ะเนาะ อึมครึมมันเป็นท้องฟ้าสีเทาๆ ก็มืดหมดเลยนะคะ มาค่ะ กาแฟดำอุ่นๆ ข้างในบ้านค่ะ ถ้าผู้ใดออกข้างนอกก็ใส่เสื้อยอดหนาๆ นั่นเลยจ้ะเด้อ หนาวเด้อค่ะข้างนอก อาหารเช้าก็โยเกิร์ตกับมุสลีค่ะ กับกาแฟนะคะเนาะ ช่วงนี้คนก็เป็นไข้ เป็นไข้ดู๋เลยค่ะ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลง มื้อหนึ่งนี่มีหลายฤดูแล้วค่ะ ฝนตกแดดออก หนาวนำเนาะค่ะเนาะ อากาศลดแล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลง ฤดูกาลมันเปลี่ยน ต้นไม้กับเบอไม้ร่วง เป็นต้นไม้หัวโล้น ลางต้นนะคะ ลางต้นมันก็ยังเขียวอยู่ เบอไม้ก็เต็มถนนหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ พนักงานนั้นทางรัฐบาลมันก็มีการมาเป่าเนาะค่ะเนาะ เป่าเบอไม้ออกจากรางรถ ออกจากถนน ย้านคนลื่น ถ้าช่วงเวลาหน้าร้อนเข้ามาก็เขียวชอุ่มชุ่มชื่น ดอกไม้บานค่ะ สวยงาม <laughs> ดอกไม้ก็บานนะคะเนาะ บางคนก็แพ้เกสรดอกไม้ก็เป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ กินยาอีก <laughs> เอื้อยตุ๊กตาก็เลยนึกว่า เอ้า จักอันตือโตอันตือเนาะค่ะเนาะ พันหน้าน่ะเข้าช่วงเบอไม้ร่วงต่อหน้าหนาว มันต้นไม้เบอไม้เหี่ยแม่นบ่คะ ดอกไม้นี่ก็มีบานเป็นช่วงหน้าหนาวก็มีเด้อค่ะ บางต้น นำสวนเอื้อยนี่ก็มีต้นมันสิเป็นกลิ่นหอมๆ คล้ายๆ ดอกมะลิ มันสิดอกน้อยๆ ดอกค่ะ ดอกสีขาว มันสิบานจนฮอดอันปีหน้า ช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ ก็เว้นแต่เฮาน่ะตัดแต่งกิ่งเพิ่นเนาะ แต่ว่าเอื้อยทำไปแล้วล่ะค่ะ เอื้อยก็บ่ได้เฮ็ดอะไรอีกละ ก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติก็ตกแต่งนิดๆ หน่อยๆ เพราะมันเป็น <coughs> สวนต้นไม้น้อยว่างั้นเถอะ แต่ว่าก็อันปีนี้ก็ต้นไม้ใหญ่ก็ตัดไปแล้วเลยค่ะ แฟนเอื้อยช่วยตัดแต่งกิ่งแล้วมันสูงขึ้นหลาย ย้านเพื่อนบ้านเพิ่นรำคาญ ก็ต้องอันตัดกิ่งมันออก เอาไปถิ่มได้รถอันลากกันรถหนึ่งเต็มหนึ่ง สวนหลังเฮือน ส่วนหน้าบ้านเอื้อยค่อยๆ แต่งไปอันซื้อขยะสีเขียว แต่ว่ามันเป็นต้นไม้ มันก็ต้นไม้ใหญ่ แต่มันเป็นต้นไม้บ่สูงเยอะ เพราะเฮาตัดแต่งเพิ่นคู่ปีใช่ไหม ตกแต่งกิ่งเพิ่น มันก็เลยทำให้เป็นนั่นรูปร่างว่างั้นได้ปะ จักหน่อยถ้าว่าหิมะลงก็ขาวไปหมดแล้วค่ะ ถ้าปีเลยหิมะลงก็ได้ อากาศเย็นเนาะค่ะเนาะ ทางเหนือทางหลังเฮือนนี่ ลงฮอดนา <coughs> ลงฮอดอันพี้นะคะ เลยเข่ามา หิมะมันสูงขึ้นว่างั้นเถอะ บางประเทศก็ลงแล้วเด้อค่ะ กาแฟก็หมดไปแล้วค่ะ คือเพื่อนๆมีความสุขกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ เอื้อยตุ๊กตาพาฝัน ขอบคุณหลายๆที่เข้ามากินกาแฟนำเอื้อยคู่มื้อเลยนะคะนะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ